สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Raise wa Tanin ga Ii และในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Yakuza Fiance และในชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือรักอันตรายของเจ้าสาวยากุซ่าอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนวโรแมนติกบน setting โลกอาชญากรรมของญี่ปุ่น โดยเรื่องย่อของเขานะครับโซเมโยชิโนะหลานสาวของโซเมเรนจิผู้นำแก๊งโซเมกลุ่มสาขาของแก๊งคิริกายะได้ถูกจับให้มั่นหมายกับมิยามะคิริชิมะจากแก๊งคิริชิมะซึ่งก็เป็นกลุ่มสาขาของโทคุซาไคเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคคันไซและคันโตทำให้โยชิโนะต้องย้ายจากโอซาก้ามายังโตเกียวแม้เธอจะตกใจกับภาพลักษณ์ของคิริชิมะและธาตุแท้ของเขาแต่โยชิโนะก็ตั้งใจจะอยู่โตเกียวให้ครบหนึ่งปีตามที่ปู่เรนจิของเธอได้บอกไว้และเรื่องราวความรักสุดอันตรายของโยชิโนะและคิริชิมะก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมสนใจกันเลยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องก็ค่อนข้างจะเปิดมาให้มี feeling ของความเป็น school love ที่อาจจะมีกลิ่นอายของความเป็นยากุซ่าเข้ามาโดยตัวละครหลักอย่างโยชิโนะและคิริชิมะนะครับทั้งคู่ก็เป็นนักเรียนม.ปลายแต่ว่าเรื่องที่เล่าออกมาก็ค่อนข้างจะไปไกลเกินช่วงวัยตัวละครอยู่พอสมควรเพราะว่าเรื่องก็ค่อนข้างจะเล่าตรงเกี่ยวกับด้านมืดของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นด้านเกี่ยวกับยากุซ่าธุรกิจสีเทาหรือว่าสีดำต่างๆทั้งในเรื่องของเพศและความรุนแรงก็มีเข้ามาแล้วก็เขาก็จะเล่าคู่หรือว่าเล่าผสมไปกับในส่วนของการพัฒนาความรักหรือว่าความโรแมนติกระหว่างตัวของโยชิโนะและคิริชิมะที่ก็จะดูมีจังหวะที่ comedy บ้างและก็มีความซีเรียสบ้างในส่วนของด้านตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวละครหลักอย่างโยชิโนะและคิริชิมะและตัวละครรองหลายๆตัวผมมองว่าแต่ละคนเขาก็จะดูมีลักษณะนิสัยที่เรียกได้ว่าค่อนข้างมีความโดดเด่นและความเฉพาะตัวอาจจะเพราะด้วย setup ของโลกที่มีทั้งในด้านสว่างและด้านมืดของญี่ปุ่นทำให้การสร้าง character ที่ดูมีลักษณะเฉพาะก็ค่อนข้างสร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องได้ค่อนข้างดีและบางครั้งการกระทำของตัวละครก็อาจจะเรียกได้ว่าบิดเบี้ยวเลยก็ได้แต่การกระทำบางอย่างของตัวละครนะครับที่อาจจะดูแปลกๆไปบ้างเรื่องเขาก็จะมีการมาอธิบายเหตุผลของการกระทำของตัวละครแต่ละคนให้ฟังที่หลังอยู่เหมือนกันต่อมางานภาพนะครับโดยรวมค่อนข้างดีการดีไซน์ตัวละครการใช้สีก็ดูให้ความเป็นตัวละครในยุค แปดสิบ ส่วนแอคชั่นแม้ว่าจะไม่ได้มีฉากต่อสู้ที่ลื่นไหลแต่ก็ทำได้ดีในด้านของอารมณ์ที่ดูแล้วรู้สึกว่าดูมั่นดูสะใจแล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับอย่างแรกเลยคือสำหรับผมช่วงต้นค่อนข้างจะยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะมันดูมีการปูหรือมีการเปรยอะไรหลายๆอย่างทำให้อาจจะดูเอื่อยๆดูไม่ค่อยน่าติดตามสักเท่าไหร่แต่ว่าพอช่วงกลางเรื่องไปนะครับเรื่องดูมีความลื่นไหลขึ้นดูมีความน่าติดตามมากขึ้นโดยเฉพาะบทที่เป็นในส่วนของโอซาก้าผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและสุดท้ายสำหรับผมก็คือจะเป็นในส่วนของบทที่ซีเรียสดูไปได้ไม่สุดสักเท่าไหร่บทที่ซีเรียสและบทที่เกี่ยวข้องกับด้านมืดผมรู้สึกว่ามันยังไปได้ลึกหรือว่าไปได้สุดมากกว่านี้ แต่อาจจะเพราะด้วย setting ตัวเอกอยู่ในช่วงวัยม.ปลาย และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องพยายามจะ balance ระหว่างความซีเรียสกับความเป็น comedy อยู่แล้ว เลยทำให้บทที่ซีเรียสบทที่เกี่ยวข้องกับด้านมืดของเรื่องมันเลยไปได้ไม่สุด ก็ขอสรุปโดยรวมเลยก็แล้วกันนะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่เรียกได้ว่าเป็นโรแมนติกบน setup ที่เป็นเกี่ยวกับด้านมืด เป็น setup ที่ดูมีความซีเรียสและความโรแมนติกที่มันออกมาในเรื่องก็ไม่ได้เป็นความโรแมนติกแบบหวานชื่น หรือว่าเป็นความรักแบบใสๆ ถึงแม้ว่าตัวเอกของเรื่องจะอยู่ในช่วงวัยม.ปลายก็ตาม ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ดูมีความเฉพาะทางในหลาย ๆ อย่างพอสมควร และในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเองนะครับ ช่วงท้ายของเรื่องก็ดูมีการทิ้งประเด็นไว้ที่ค่อนข้างน่าสนใจ น่าจะทำให้สเกลของเรื่องดูขยับหรือว่าขยายมากขึ้นไปอีก ก็หวังว่าจะมีภาคต่อออกมาให้เราได้ชมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ